นี่ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่กับตัว HyperX Alloy Origin นะครับต้องบอกว่าคีย์บอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกของทาง HyperX เหมือนกันนะครับต้องบอกว่า HyperX เนี่ยโดดเด่นในเรื่องหูฟังก็จริงครับแต่คีย์บอร์ดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆพอๆกันนะครับตัวนี้ที่ผมหยิบมารีวิวให้เรารับชมกันในวันนี้นะฮะ คือ HyperX Alloy Origin Mechanical Gaming Keyboard นะครับและสวิตช์ที่หยิบมาให้ฟังแบบ ASMR ในวันนี้ก็คือเจ้า HyperX Blue Clicky นะครับตัวหน้ากล่องนะครับเขาก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ที่บอกไว้เนาะเป็น Ngenuity นะครับ RGB นะครับแล้วก็ซ้ายล่างก็คือเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้กับทั้ง PC นะครับ PlayStation และ Xbox One นะครับความหมายของการไปใช้กับเจ้า2ตัวนี้คืออะไรฮะบางเกมของคอนโซลนะครับสามารถปรับใช้เมาส์และคีย์บอร์ดได้แล้วนี่คือความวิเศษของเกมคอนโซลในเจเนอเรชันนี้นะครับและก็จะมีบอกนะครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมี pattern ตัวสกรีนด้านหน้าเนี่ยเป็น English US หรือเป็นไทยนะครับก็ถ้าตัวที่ขายในไทยแบบ 100% น่าจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็น keycap ไทยหรือเปล่านะครับนี่คือตัว branding หน้ากล่องทั้งหมดนะ ด้านบนกล่องนะฮะ เป็น detail โดยทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมากมายนะแล้วก็ด้านล่าง จะเขียนเป็น HyperX Alloy Origin นะครับ ฝั่งนี้ล่ะไม่มี ฝั่งนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังดีกว่าเนาะ นี่ครับด้านหลังครับก็จะบอกไว้นะครับว่า สายที่ใช้เชื่อมต่อนะครับจะเป็นสาย USB Type A to Type C นะครับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้จะเชื่อมต่อแบบ Type C แล้วนะครับเป็นยุคใหม่แล้วนะครับตัว body ฮะเขาบอกว่าใช้เป็น Full Aircraft Grade นะครับ Aluminum Body นะครับก็ตัวนี้นี่เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่เขาใช้ชื่อเป็น Alloy นะครับเพราะเขาใช้ Body Alloy นั่นเองนะครับสวิตช์จะมีให้เลือก 3 รูปแบบด้วยกันก็คือ Linear นะครับหรือ Linear นะครับ Linear เนี่ยคือจะเป็นจังหวะเดียวก็คือ Red นั่นแหละครับส่วน Tactile เนี่ยจะเป็นในลักษณะของ 2 จังหวะแต่เงียบเป็น brown นะครับสุดท้ายเนี่ยเป็น Clicky ก็คือ Blue ฮะนี่คือ เสน่ห์ของเขาเลยนะครับบางคนเนี่ยซื้อคีย์บอร์ด Mechanical เพราะอยากได้เสียงแบบ Clicky นะครับสุดท้ายฮะการปรับองศานะครับปรับได้ตั้งแต่ 3 องศา 7 องศาและ 11 องศานะครับจะมีตัว sizing ให้ปรับด้านหลังเนี่ยก็คืออันเล็กกับอันใหญ่ซ้อนกันนี่คือฟีเจอร์ของเจ้าตัว Alloy Origin ตัวนี้นะครับเป็น full size นะครับตัวนี้โอเคไหนๆก็หงายแล้ว จริงๆควรจะเป็นคัตเตอร์นะฮะ <laughs> แต่เราหาคัตเตอร์ไม่ได้ นี่ครับ นี่คือเจ้าหน้าตาของตัว Alloy Origin นะครับ ย้ำอีกทีครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น full size นะครับ 100% นะแต่ความเป็น 100% ของเขาเนี่ยมันจะดูกระทัดรัดกว่าเจ้า 100% ตัวอื่นๆนะครับ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์เห็นไหมครับ คือเขาตัดสัดส่วนที่มันไม่มีความจำเป็นเนี่ยออกไปนะฮะ เห็นไหม ปุ่มเนี่ยนะครับมันเป็นผิวด้านนะครับ มันเป็นผิวด้านที่ เงาเงานิดนึงนะฮะ จะอธิบายไงอ่ะมันเป็นเคลือบด้านมันเป็นเคลือบด้านนะครับ ให้ดูใกล้ๆอีกที เห็นไหม เป็นเคลือบด้านครับสวยมากนะครับมันดำสนิทดีจังเลยท่านผู้ชมเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่า สันข้างๆเนี่ยจะเห็นถึงความเป็นสวิตช์ HyperX Blue นะครับ แล้วก็ HyperX โลโก้ที่ขวาบน กับไฟ indicator นะครับที่บอกแบบพวก Caps Lock นะครับผม Num Lock แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเขาอย่างที่บอกไปนะครับพวกสัดส่วนของตัวปุ่มต่างๆเนี่ยคือ 100% นะครับระวางนิ้วเข้าไปเนี่ยคือพอดีเลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากความบางเป็นไงท่านผู้ชม บางใช้ได้เลยครับอาจจะไม่ได้บางที่สุดนะฮะแต่ถือว่าบางแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่า มันดูกระทัดรัดดูสวยงาม และอย่างที่บอกไปครับด้านหลัง นี่ฮะ มันจะมี step ในการเอาขึ้น อันนี้คืออันเล็กนะครับผม3องศา7องศาแล้วก็11องศา เกินใหญ่ เห็นไหมครับ นี่ผิวด้านหลังก็ไม่ได้ดีไซน์อะไรเยอะนะครับก็คือเรียบๆนะครับ เห็นไหม ทีนี้มาลองดู ตัวสวิตช์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วย feeling การพิมพ์ฮะ Space bar เล่นเกม นี่ครับนี่คือ feeling ของตัว Clicky นะครับต้องบอกว่า HyperX Blue เนี่ย ความรู้สึกผมนะครับคือความเป็น Blue Switch เนี่ยนะครับมันไม่ได้เหมือนกันทุกยี่ห้อหรือทุกแบรนด์นะครับ ต้องอธิบายให้ฟังว่า HyperX Blue เนี่ยมันจะไม่ได้ โหวงใช้คำว่าโหวงได้ไหมคือบาง Blue หรือบางยี่ห้อที่เป็น Blue นะครับมันจะเบามันจะโหวงเลยครับเวลากดลงไปเนี่ยแทบไม่ได้ใช้น้ำหนักแล้วมันก็จะลั่นง่ายแต่เจ้า HyperX Blue เนี่ยเหมือนเขาก็มีความคิดที่แบบ คิดเพื่อพัฒนาให้มันดูดีว่าถ้า clicky แล้วมีความแน่นในตัวเนี่ยมันน่าจะลงตัวกว่ามันออกมาแบบนั้นเลยนะครับก็คือ เนี่ยฮะ มันต้องใช้แรงมากกว่า Blue ยี่ห้ออื่นนิดหนึ่งนะครับแต่ความ clicky ยังคงอยู่นะฮะมันจะเป็น2จังหวะกึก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 อย่างนี้นะฮะ เลยทำให้เกิดเสียงที่ดังนะครับเดี๋ยวมาดูสวิตช์ ตัวเจ้าตัวนี้กันดีกว่า นี่ให้ดูหลายปุ่มเพราะว่า จะได้เห็น ไหม นี่คือเจ้า HyperX Blue นะครับ หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหลอดไฟ LED ที่เบ่งบานอยู่ด้านบนนะครับ ไหนๆก็จะไหนครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูไฟกันดีกว่า ปึ๊บ นี่ครับก็เสียบเจ้า Type C เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือคีย์บอร์ดเราก็จะติดเนาะ ความสว่างนะครับคือไม่แน่ใจว่าเห็นในกล้องเนี่ยมันอาจจะ drop ไปหรือว่าอาจจะแบบบางไปหน่อยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เราก็พยายามจะ dim ไฟลงมานะครับ ก็คือไฟเขาสว่างมากนะครับเพราะว่า ฐาน keycap เนี่ยเขาลอยขึ้นด้วยเห็นไหมฮะ มันเลยทำให้แสงเนี่ยลอดออกมาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ตัวรูปแบบของไฟดั้งเดิมเนี่ยจะเป็น rainbow ซ้ายไปขวาเห็นไหมครับ แต่ว่าเราสามารถปรับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไฟแล้วก็สีไฟต่างๆเนี่ยนะครับได้ที่ตัว Ngenuity ของตัว HyperX นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเนาะ Switch แล้วก็ตัว LED ตำแหน่งของเขาจะอยู่ด้านบนนะครับก็จะสว่างสุดที่ด้านบน ซึ่ง Keycap ที่ถูกสกรีนแล้วก็เจาะ Keycap มาเนี่ย ตำแหน่งของตัว Keycap เขาจะอยู่ที่ด้านบนอยู่แล้วนะครับก็เลยพอดี นะฮะ นี่เห็นไหมครับ สวยงามครับตามท้องเรื่องของความ RGB แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้อยากวุ่นวายกับตัวซอฟต์แวร์เขามากนะครับก็ตัวโปรไฟล์อย่างที่บอกไปเนาะฟังก์ชัน F1 ครับ ก็จะเป็นตัว Original นี้ ฟังก์ชัน F2 ครับก็จะเป็นเรื่องของการปรับ ไฟให้เป็นแบบ static แล้วก็เปลี่ยนนะคือสีอ่ะมันจะ rotate ไปเรื่อยๆแต่จะเป็นสีเดียวกันทั้งแผงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ กดปุ่มหนึ่งก็จะติด ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือโปรไฟล์ที่เขาตั้งไว้เราสามารถไปตั้งโปรไฟล์ตรงนี้ได้ในซอฟต์แวร์ Ngenuity นะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือเจ้าตัว HyperX Alloy Origin นะครับ ก็ต้องบอกว่าฝากไว้ไปอีกหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับใครที่เลือกใช้คีย์บอร์ด gaming นะครับ นอกจากหูฟังแล้วนะครับ ผมก็จะมีคีย์บอร์ดเป็นอีกหนึ่งจุดชูโรงของทาง HyperX เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากเจ้าตัว Alloy Origin เนี่ยก็จะมีตัว 60% ด้วย จะมีตัว 10 Keyless ด้วย แล้วก็จะมีตัว Elite ด้วยนะครับที่ออกมาจากทาง HyperX นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยที่หยิบมาเพราะว่ามันมีความเป็นแบบ เป็น compact design นะครับ ก็คือดีไซน์ที่เขา ไม่กินพื้นที่เยอะนะครับผมกระทัดรัดนะฮะวางได้บนโต๊ะเราเนี่ยต่อให้เป็น 100%ก็จริงแต่ว่า มันดูเล็กแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากๆนะครับนี่คือข้อดีของเขาแล้วก็มีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น Linear หรือ Red Switch นะครับ Tactile หรือ Brown Switch นะฮะแล้วก็เจ้า Clicky ที่เป็น Blue Switch ของทาง HyperX นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากกันไว้นะครับผมในช่วงของวันที่ 16-24 มีนาคมนี้นะครับก็จะมีงานนะครับผมตัว HyperX Loot Drop Mega Sale นะครับผมมี gaming gear จาก HyperX นะฮะลดจัดหนักสูงสุดถึง 34% นะครับต้องบอกว่าอยู่ในที่ HyperX Flagship Store นะครับบน Shopee นั่นเองนะครับไม่ต้องออกบ้านไปไหนนะฮะยุคนี้ออกจากบ้านเนี่ยเสี่ยงสุดแล้วนะครับผมช้อปปิ้งอยู่บ้านใน Shopee ได้นะฮะที่ HyperX Flagship Store นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ฝากทุกๆช่องทางของทาง HyperX ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ hyperx.com นะฮะเป็น hyperxgaming.com นะครับผมแฟนเพจนะของทาง HyperX นะครับแล้วรวมไปถึง YouTube นะครับและนะครับช่องทางของทาง MiTH ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ YouTube TikTok IG ต่างๆนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานทาง MiTH ด้วยนะครับตอนนี้พวกเรามาใช้ Gaming Gear จากทาง HyperX 100% แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีนะครับ